สงครามการกีดกันทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนยังไม่สิ้นสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มระดับของการแบนหรือการกีดกันเนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับมีการนำเอามาตรการการคว่ำบาตรขั้นสูงสุดมาใช้เลยทีเดียว รายงานจาก Bloomberg นะครับบอกว่าตอนนี้ สหรัฐอเมริกานะครับกำลังพิจารณานำเอาข้อบังคับที่ชื่อว่า FDPR หรือ Foreign Direct Product Rules ซึ่งเป็นมาตรการการคว่ำบาตรขั้นสูงสุดมาใช้นะครับเพื่อยกระดับการแบนการส่งออกเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ไปยังจีนนะฮะตอนนี้นะฮะ รัฐบาลสหรัฐเนี่ย ประเมินสถานการณ์บอกว่าบริษัทพันธมิตรหลายแห่งที่เป็นบริษัทในสหรัฐอเมริกานะครับยังมีความเข้มงวดไม่มากพอนะทำให้จีนเนี่ยสามารถใช้วิธีลัดเลาะหรือซิกแซกเพื่อที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงบางส่วนได้อยู่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเล่ากันมาตลอด 2-3 ปี 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือนอกจากจะไปบังคับให้ฮอลแลนด์นะฮะอย่าง ASML นะครับซึ่งเขามีสายสัมพันธ์อันดีเนี่ยนะครับไปบังคับให้เขาไม่ขายเครื่องนะครับให้กับทาง จีนนะฮะเครื่องผลิตชิปไม่ขาย อะไรก็ไม่ให้ขายนะฮะ ซื้อเป็นชิ้นๆก็ไม่ให้ขายเครื่องรุ่นเก่าก็ไม่ดูแลให้อะไรเงี้ยไม่ขายให้ ล่าสุดนี้นะครับก็เพิ่มระดับขึ้นไปอีกนะฮะยิ่งเรียกว่าเข้มงวดขึ้นไปอีกเพราะว่าพอโดนปิดกั้นทางจีนเนี่ยก็พยายามซิกแซกนะเอาเครื่อง DUV รุ่นเก่านะฮะมาพยายามหาวิธีดัดแปลง modify โดยการสั่งอะไหล่บางชิ้นมาทำให้มันสามารถผลิตได้เล็กลงซึ่งการที่เขาออกข่าวมาว่าจีนสามารถผลิต5นาโนเมตรได้แล้วเนี่ยนะฮะ คือลึกๆเนี่ยข่าวเนี่ยมันก็เหมือนเป็นข่าวที่ปล่อยออกมา แล้วเอาจริงๆชิปตัวนั้นก็ไม่เห็นทำขายนะฮะบอกว่าคนนู้นคนนี้ได้ใช้พอไปแกะดูจริงๆมันก็กลายเป็นชิปรุ่นเก่าที่สั่งมาเมื่อปี2ปีที่แล้วแล้วผลิตที่อื่นด้วยซ้ำไปนะฮะมันเหมือนเป็นสงครามประสาททางจีนก็พยายามจะสู้นะฮะถึงแม้สู้ด้วยของจริงไม่ได้ตอนนี้ก็ออกข่าวมาสู้ก็ยังดีว่าเฮ้ยถึงแม้คุณไม่ขายเครื่องรุ่นใหม่ให้เราไม่ขาย EUV นะนะฮะก็เอา DUV เครื่องรุ่นเก่าเนี่ยที่ทำได้7นาโนเมตร14นาโนเมตรเนี่ยเราก็มาดัดแปลงแล้วเราก็ ข่มบอกไว้ว่าเราสามารถดัดแปลงมันจนได้แบบนี้แล้วทำได้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเราอ่านข่าวเนี่ยเขาบอกว่าได้แต่หลายคนก็ไปพิสูจน์ว่าไม่ได้และมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะทีนี้มันก็ต้องฟังความหลายๆข้างเข้าไว้นะครับผมพูดเลยนะคือเวลาอ่านข่าวเรื่องนี้ทุกคนก็จะมาเม้นกันข้างล่างเยอะมากแล้วทุกคนก็ไม่เข้าใจสักคนว่าผมนี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยผมไม่ได้เข้าข้างสหรัฐผมไม่ได้เข้าข้างจีนด้วยซ้ำไปบางคนก็บอกบางคนอ่านแล้วตีความอ่ะพี่หลามเข้าข้างจีนไปเข้าข้างมันทำไมมันก๊อปปี้มันอย่างงุ้นอย่างนี้ คือ ทุกคนเนี่ยมันมีส่วนดีส่วนเสียนะฮะส่วนที่ดีเราก็ควรจะรำลึกถึงส่วนที่เสียเราก็ควรจะไม่ไปยุ่งถ้ามันไม่มีผลกระทบกับเราเราก็ไม่ต้องไปเกลียดเขาไหมถูกไหมฮะ ถ้าเขาไม่ได้มาก๊อปปี้อะไรผมก็ไม่ต้องเกลียดเขานะแต่ของสินค้าราคาถูกที่เขาทำออกมาเราไปซื้อเราก็ควรจะทำอย่างนั้นถูกป่ะ สหรัฐก็เหมือนกันรังแกเขาเนี่ยรังแกเนี่ยคือใช้พฤติกรรมเนี่ยมันดูแนวรังแกมากๆมันดูไม่ค่อยแฟร์ผมก็บอกว่าเอ้ยสหรัฐทำอย่างนี้มันก็เกินไปใช้อำนาจตัวเองมากเกินไปมันดูไม่ค่อยสมดุลนะครับผมไม่ได้เข้าข้างจีนแต่ผมว่าสหรัฐทำเกินไปอ่ะ situation เป็นแบบนี้คุณมองว่าผมเป็นข้างไหน <laughs> งงกันดิ <laughs> ผมยังงงเลย <laughs> นะฮะอ่ะมาดูกันต่อล่าสุดเนี่ยถึงขั้นใช้ FDPR นะฮะตัวย่อนะอันนี้ตัวย่อ แปลง่ายๆคือมันเป็นข้อกำหนดนะฮะที่ให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยสามารถควบคุมการซื้อขายเทคโนโลยีใดๆที่สร้างขึ้นมาโดยอาศัยเทคโนโลยีสหรัฐหรือมีความเกี่ยวข้องแม้เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อันนี้เนี่ยมันระบุไปถึงประเทศอื่นๆที่ผลิตด้วยนะซึ่งตามรายงานเขาบอกว่ารัฐบาลมุ่งเป้าไปที่บริษัทเซมิคอนดักเตอร์2แห่งนั่นก็คือโตเกียวอิเล็กตรอนของญี่ปุ่นเฮ้ย ผมอ่านข่าวมาผมยังไม่เคยคุ้นชื่อโรงงานนี้มาก่อนโตเกียวอิเล็กตรอน เขาทำอะไรไม่รู้อันนี้ไม่ได้ทำการบ้านจริงนะฮะขออภัยเพิ่งเจอครั้งแรกนะครับเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะวันหลังนะแล้วก็ ASML ของเนเธอร์แลนด์ ASML เนี่ยผมเล่าไปในพอดชาร์กตอนที่ล่าสุดแล้วถ้าคุณอยากรู้คุณไปดูในนั้น ตอนผมอ่านข่าวเรื่อง ASML โดนสหรัฐกีดกันทีแรกผมยังไม่ได้ทำพอดชาร์กผมก็ไม่เข้าใจแต่พอผมไปทำพอดชาร์กผมเข้าใจแล้วว่าการที่ ASML เนี่ยเชื่อฟังสหรัฐมากๆนะฮะเป็นบริษัทเนเธอร์แลนด์นะ สหรัฐบอกว่าอย่าขายของให้จีนอย่า support จีนเครื่องรุ่นเก่าก็ไม่ให้อะไหล่ก็ไม่ขายให้ทำตามหมดเลย เพราะว่าเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกันมาโอ้โหตั้งแต่หลังสงครามโลกเขาเกื้อเฟื้ออุดหนุนกันเขาช่วยกันมาตั้งแต่นั้น ASML มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ากองทัพอากาศและรัฐบาลสหรัฐช่วยเอาไว้นะไม่งั้นเขาก็แย่เหมือนกันนะครับนี่คือการทำดีต่างตอบแทนซึ่งกันและกันไม่ได้เป็นความจงรักภักดีนะฮะบางคนไม่มีข้อมูลอะไรอ่ะแต่เป็นพวกแบบมองโลกในแง่ร้ายอ่ะก็แบบโอ้ยสหรัฐอเมริกามันก็เบ่งใหญ่ไปทั่วคนอื่นเขาก็กลัวที่เขามาง้อที่เขามาหงอทำตามมันเนี่ยเพราะเขากลัวโดนโจมตี คุณเนยทุกวันนี้จรวดจะยิงสักลูกหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ใช่ง่ายครับพี่นะฮะทำสงครามทุกวันนี้ไม่ง่ายไอ้พวกที่พัมๆมาเดี๋ยวจะเกิดสงครามโลกที่3เนี่ยผมก็จะรอดูนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นจริงก็โอเคมันมีเหตุให้เกิดขึ้นจริงแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเขาไม่ได้คิดว่าเอะอะมันไม่เหมือนคนน่ะลุกขึ้นไปต่อยกันน่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับระดับประเทศระดับโลกเขาไม่ง่ายขนาดนั้นนะฮะบอกไว้ให้ฟังเลยนะครับนอกเหนือจากการจำกัดการส่งออกแล้วนะฮะจุดประสงค์ของสหรัฐที่เตรียมนำเอา FDPR มาใช้ก็คือจะไปโน้มน้าวบริษัทอื่นๆด้วยให้ยุติการ service ต่อเครื่องจักรในจีน คือ ข้อบังคับนี้นะครับมันส่งผลถึงการซ่อมแซมการ service การบำรุงรักษาการอำนวยความสะดวกการให้คำแนะนำนะฮะคือทางจีนเนี่ยอยากทำอะไรก็ใช้วิธีแบบเอาบริษัทโน้นบริษัทนี้แกล้งทำเป็นว่าเอ๊ะผมมีเครื่องนี้อยู่คุณอยากทำอย่างนี้คุณทำยังไงขอโน้ตฮาวเดี๋ยวได้ไหมส่งเจ้าหน้าที่คุณมาหรืออะไรเงี้ยคือเขาพยายามไงเขาซิกแซกเขาเลี้ยวเลาะไปหลังบ้านเจาะนู่นเจาะนี่ไปบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนอย่าง ASML เนี่ยชิ้นส่วน ในเครื่องทั้งหลายมันก็เป็นของหลายๆบริษัทรวมเข้ามาใช่ไหมฮะ อย่างอะไรไอเครื่องยิงแสง UV เครื่องยิงแสง UV ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในเครือของ ASML ใช่ไหมฮะเขาก็ จีนมันก็จะแบบว่า อยากได้ไอ้อะไรไอ้ตัวเครื่องยิงแสงตัวเนี้ยขอซื้อหน่อยได้ไหม ไอ้นี่ก็พยายามนะฮะ อยากได้ตัวนี้วิธีการทำแบบนี้ทำยังไงนะจูนยังไงปรับแก๊สยังไงปรับค่าไฟฟ้ากำลังไฟยังไงปรับแสง UV แบบไหนอะไรเงี้ยคือไปลัดเลาะเอาข้อมูลมาเพื่อที่จะพยายามทำสิ่งต่างๆในขณะเดียวกันการที่จีนไปเนี่ยไปไม่ได้ไปแบบเงียบๆเลยนะไปแบบเปิดเผยเหมือนต้องการให้ไปแบบเป็นข่าว ไปแล้วต้องการให้รู้ว่าเฮ้ยฉันกำลังพยายามดิ้นรนอยู่นะ มันก็ทำให้สหรัฐเนี่ยที่แบบยืนแผ่ปีกอยู่เงี้ยมันก็แบบเฮ้ยไม่ได้เว้ยมันพยายามแซะซ้ายแซะขวามุดเข้าด้านหลังมุดก้นเข้ามาด้านในมาตามข้อพับอะไรเงี้ย ก็ต้องขยับอยู่นิ่งไม่ได้ นะนี่สงครามจิตวิทยาของจริงนะครับคือสุดท้ายจีนจะทำได้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกว่ายากมากนะครับจาก DUV ไป EUV เนี่ยมันใช้คนละองค์ความรู้เลยนะครับ นะใช้คนละองค์ความรู้เลยผมเชื่อได้ว่าไม่สามารถทำได้ง่ายๆในระยะเวลา5ปี10ปีนะฮะคนที่ไม่รู้เรื่องคุณจะพูดอะไรก็ได้แล้วคุณก็ใส่หน้ายิ้มลงไปในคอมเมนต์คุณไงคุณก็พูดได้ว่าโอ้ยอีก 2-3 วันจีนก็ทำได้แล้วเดี๋ยวเขาก็ออกมาโชว์ใช่ไหมแล้ว3วันผ่านไปคุณก็กลับมาด้วยใบหน้าอันใสซื่อเหมือนเดิมเพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรคุณพูดเล่นนะส่วนผมพูดเล่นไม่ได้ผมพูดเล่นนี่โอ้ยโดนด่าเละเทะเพราะฉะนั้นมันคนละโลกกันคุณกับผมคนละโลกกันนะฮะบลูมเบิร์กยังให้ความเห็นเรื่องนี้นะครับว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยอาจเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่า ความพยายามในการสกัดกั้นจีนของสหรัฐเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยสกัดยังไงก็ไม่ได้ สกัดยังไงก็ไม่หยุดสกัดยังไงก็เล็ดลอด แล้วสุดท้ายเนี่ยเกมยาวๆเนี่ยนะฮะ ถ้างัดกันถึงขนาดนี้แล้วยังเอาจีนไม่ลงเนี่ย หรือ บลูมเบิร์กตั้งคำถามนะครับหรือ จีนอาจจะชนะสหรัฐก็ได้ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า งานนี้ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่กว่าแล้วจะต่อยเขาได้แต่เพียงฝ่ายเดียว คนตัวเล็กเนี่ยมันเจาะเส้นเอ็นมันเจาะไขข้อมันเจาะกระดูกนะฮะมันแอบแทงข้างหลังมันก็อาจจะชนะได้เหมือนกันติดตามชมกันต่อไปครับคอมเมนต์กันตามสบายนะฮะไม่ว่านะฮะไม่ได้ว่าใครไม่ได้ตำหนิใครแต่บอกให้ทราบว่า มุมแต่ละมุมมันเป็นแบบนี้ รู้หรือไม่ว่า e-waste หรือขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีมากกว่าที่คุณคิด ด้วยปริมาณของ e-waste ทั่วโลกตอนนี้นะครับ มีมากถึง 57.4 ล้านตัน และ 82.6% ของทั้งหมดนี้นะครับ ถูกทิ้งถูกกำจัดแบบผิดวิธี ส่งผลให้เกิดสารพิษตกค้างนะครับ ส่งผลกระทบต่อร่างกาย และส่งผลโดยตรงต่อสภาวะโลกร้อนตอนนี้ นี่แหละครับ ภัยร้ายตัวจริง และที่น่ากลัวกว่านั้นต้นเหตุของภัยร้ายเนี่ยนะฮะมันอยู่ในบ้านของเราเองครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือเก่าแท็บเล็ตเก่านะฮะที่เสียแล้วสายชาร์จหูฟังที่พังแล้ว หรือแม้แต่ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่คุณไม่ได้ใช้งานแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าทุกบ้านต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้แน่นอน เชิญชวนทุกท่านนะครับนำเอาขยะ e-waste มาทิ้งที่ AIS Shop ในสาขาที่ร่วมรายการ ผ่านทางแอปพลิเคชัน e-waste plus นะครับ รับทันทีเลยโค้ดส่วนลด Lazada มูลค่า 40 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคมศกนี้นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ในช่อง description ด้านล่างนี้เลยครับ